สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรายการผู้ฉิงเถียงผู้ฉิงค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ฉิงเถียงผู้ฉิงค่ะ
วันนี้แปลกๆไปนะเนี่ยท่านผู้ชมค่ะเห็นไหมคะวันนี้แปลกเพราะอะไรรู้ไหมคะ วันนี้สาวใหม่ของเราค่ะยินดีต้อนรับน้องเจนนิเฟอร์แบงค์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่จิ๋มสวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มารับหน้าที่นะคะ
อ่า นะคะ เป็น
รับที่ใหม่ค่ะ
เป็นเป็นอะไรเป็นเป็นสาวงามเป็นผู้ฉิงอีกนางหนึ่งถูกไหมคะ
เป็นสาวงาม ผู้จิเพราะพี่โจแอนไม่สบาย
เป็นแค่ต้องดูดูสิ ใช่ไหม
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น
ออกประมาณก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เราอยู่สังคมเดียวกันเลือดสีเดียวกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงจะม่วงเข้มยังไงก็ไม่เป็นไร เราก็อยู่ด้วยกัน ใครไปใครมาเหมือนกันหมด
ใช่ เพิ่งมาครั้งแรกแล้วแบบ อึ้งอ่ะเซอร์ไพรส์มากเลย
ว่า ว่าชะนีทำได้ทุกอย่าง
ตัด ตากล้องชะนีอ่ะโอ้ยเก๋อ่ะ
โอ๊ยเธอ ดิฉันขอเปลี่ยนก็ตั้งนานแล้ว
ค่ะ
คือคือนั่งทำไปก็ไร้อารมณ์อ่ะเข้าใจไหมเราเปิดนี่เปิดหน่อยไม่ได้อ่ะ
อ้อ แล้วก็ ใช่
เออเพราะว่าอะไรวันนี้คอนเซปต์เราแรงมากเลยคุณผู้หญิงขาวันนี้นะคะ
อ่า
คุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงหลังจากที่ได้ยินรายการนี้แล้วนะคะ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์สอง
ศูนย์สองเก้าแปดสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่ค่ะและก็ศูนย์สองเก้าแปดสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าค่ะ
และ นะคะ
วันนี้คอนเซปต์เราอะไรคะ
วันนี้คอนเซปต์ว่าบอกว่าทำไมดาราชอบเปิดหวอ
นั่นน่ะสิ
หวอบนหวอร่างหวออะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงชอบเปิดหวอคุณผู้ชมคะอย่านั่งเฉยๆโทรเข้ามาแล้วก็มาเมาส์กันให้แรงๆเลยโดยเฉพาะน้องแบงค์เนี่ยนะก็บอกให้รู้ว่าแรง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 ได้อีก
แล้ว สงสัยว่าที่เขาเปิดหวอเบิร์นเปิดหวอเบิร์นหวอล่างเห็นไหมพูดผิดพูดถูกเลย
ค่ะ
นะฮะเขาเปิดเพราะจงใจหรือว่ามันไม่ได้ตั้งใจเงี้ยอ๋อ
คืออย่างนี้น้องแบงค์ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะเหมือนเหมือนเราเหมือนกันถ้าสมมุติเราต้องการจะสร้างกระแสอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ความที่เราเป็นกระเทยความที่เราเป็นผู้ชิงของเราเนี่ยนะคะเราอาจจะเปิดไปแล้วอาจจะไม่ค่อยมีคนสนใจกระเทยนอนพูดให้ตายดันนมให้ตายก็ไม่ค่อยมีคนสนใจเขารู้อีนี่เฟกอีนี่ปลอมถูกไหมแต่ตอนนี้ทันทีที่
ใช่ ค่ะ อ่า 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 อู้แต่คุณพี่ ชชะนีเดี๋ยวนี้ก็มีเฟกเหมือนกันนะ
อ้าวถึงเขาจะปลอมเขาก็อยู่ในร่างของเขาถึงเขาจะขาวโดยที่แบบกูตรงกูต้าเขาก็อยู่ในร่างของเขาเพราะฉะนั้นเขาก็ได้เปรียบเรานิดนึงแต่เราก็ไม่ว่าหรอกเนาะแต่นี้ว่าอ่ะมีใครบ้างโดยประมาณ
อ๋อ นะ นะยังไง เรายกให้นาง โอ้เอาแบบที่ที่ชัดๆเลยนะคุณพี่คนแรกเลยอ่ะที่หนู
เออ อะไรกี่พระกงกี่พระกาอะไรนั่นน่ะ
อ่า
ใช่ไหมล่ะ
ขวัญขวัญใจนักร้องขวัญใจนักร้องแนวร็อก
เออใช่ไหมล่ะ จริงๆพี่ก็ไปว่าเขากี่พกาไม่ได้นะ
อ่า
พกานี่มันใหญ่มากนะจริงๆนั่นต้องกีบจำปี
<laughs> อันนี้มาเป็นกลีบเลยนะ
เออเป็นกลีบจำปีเพราะมันเล็กอ่ะ
อ๋อ เด่นมาก
เออ ของพี่จิ๋มเนี่ยเท่าชามกาไก่ยังไม่เห็นมีใครบอกเลย
เห็นทุกองศาเลยอ่ะ
เออใช่ไหมล่ะ
ก็ ก็สงสัยว่าเอ๊ะนางทำไมนางจะต้องแบบเปิดขนาดนั้นเพราะจริงๆนางก็ดังอยู่แล้วนะ
เธอดูนะแบงค์เวลาเราไปจัดรายการเนี่ยต้องนั่งไขว่ห้างนี่ไปเลขหกเลขเจ็ดอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
จริงๆแล้วถ้าเป็นผู้หญิงเป็นชนีมานั่งเนี่ยเขาจะอุ๊บอัพอะไรเงี้ยเขายังได้เลยถูกไหมล่ะเรียกเรตติ้ง
อ่า นี่เราก็ลอง จริงๆเราก็น่าจะเปิดได้มั่งนะ
เราจะเปิดแล้วเขาจะอ้วกอะสิ ใช่ไหมล่ะตอนนี้ว่าอย่างที่เราบอกว่าทำไมต้องเปิดบางคนเปิดบนบางทีบางทีเดินบงเดินแบบกระชากลงมา
ค่ะ อ่า
แล้วก็อาจจะมีสายเอ็นเนี่ยกระชากลงมาปุ๊บ
อ่า
กลายเป็นหลุดกลายเป็นร่วง
อ๋อแล้วก็บอกแล้วก็ออกข่าวบอกว่า
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
มันหล่นเองไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ
อยากให้โฟกัสที่งานอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่จริงๆแต่นี้เราก็ทำได้เธอเห็นไหมล่ะกระเทยบางทีนางหนึ่งเนี่ยไปยืนอยู่ตรงไอ้ที่งานสงกรานต์อ่ะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็เปิดอกแล้วก็เต้นชึ้ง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 
สุดฤทธิ์สุดเดช
พี่บอกไม่รู้ว่ากระเทยอีนั่นโชคดีมากเลยไม่โดนยิงตายคารถก็ดีเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ <laughs>
แต่ได้ลงห้าร้อยบาทนะคะลงหน้าหนึ่งไทยรัฐ
อ่า เหมือนเสียค่าโฆษณาแค่ห้าร้อย
เออเอามั่งไหม วันหลังเอามั่งไหม
ก็น่าลองนะแต่มันไม่มีอะไรให้เปิดนะสิหนูเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้แล้วล่ะคงสภาพนิ้วละน้ำสาด
<laughs> นะ
กลัวอย่างเดียวคือน้ำมนต์
กู
ถูกไหมกลัวน้ำมนต์อย่างเดียวอ่ะนอกจากกี่พกาแล้วมีใครอีกโดยประมาณโดยประมาณ
ร้อนเลยล่ะถ้าอย่างนั้น โอ้ อันนี้อันนี้ก็แบบเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนคนนี้เขาก็โชว์บ่อยเป็นนางแบบ
เออ เกี่ยวกับเรื่อง
นางแบบเป็นนางแบบอักษรยอยักษ์
โอ้ยอยักษ์นี่ใหญ่หรือว่ายานฮะ
โอ้ต้องดูอีกทีหนึ่งเยอะเหมือนกันนะแต่คนนี้เขาบ่อยเลยนะเขาแบบเป็นเจ้าแม่เดี๋ยวเดี๋ยวก็เปิดจุกมั่งเดี๋ยวก็อะไรต่อมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม เอ๊ะที่เห็นนั่นจุกหรือปานจ๊ะ ถ้าเป็นจุกก็ไม่ใช่นะต้องฟ้าฝาหนุ่มคกนะ
<laughs> เออ นี่บึ้มมากอ๋อแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนางก็แบบซาซาไปซาซาไปก็แบบเออช่วงนั้นสำนึกงา
เออ เออ ใช่ไหมล่ะแต่นี้เราเราสงสารอีกคนนึงอ่ะ
อ่า ค่ะ
อีกคนหนึ่งที่ว่าเอาอ่างอ่ะแล้วโดนพอพานแย่งอ่ะแย่งผอพึ่งไปอ่ะ
อ่า อ่า
ปวดหัวมากเลยว่ะพูดอักษรย่อเนี่ยรำคาญมากเลยอ่ะ
โอ้อ๋ออ๋ออ่างนี่ที่แบบ เอ๊ะเขา
อ่างอ่ะขาวจั่วเอาอ่างขาวจั่วพฤกษาคลินิกอะไรประมาณอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้เป็นหมอนะ
เอาเอาถึงจะเป็นพยาบาลก็เรียกคุณหมอได้เหมือนกันเพราะนางมีสิทธิ์จิ้มได้นางมีสิทธิ์ที่จะให้ยาได้ใช่ไหมล่ะก็ไปเรียกเขาเองอ่ะ
อ๋อได้ใช่ไหมคะ อ๋อ ใช่ใช่
ไปบอกเขาเองอ่ะถูกไหมแล้วโดนพอพานแย่งผอพึ่งไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ใช่ ตอนนี้ตอนนี้นางก็นึกว่านางเป็นเป็นหมอไปหมดแล้วนะ
ถูกแล้วตอนนี้บอกได้เลยนะคะน้องขาน้องออ่างขาน้องน่ะขึ้นสวรรค์แล้วที่ลงมาแล้วน้องตกนรก
อืม ค่ะ อ๋อ อ่า
บอกให้รู้เลยถูกไหม่
ใช
เราก็เคยเจอแบบนี้มาแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณน้องไม่ต้องซีไม่ต้องซีเลย
ถูกไหมล่ะ เฉยๆเลยค่ะยังสวยยังสาวยังสะพรั่งสะพานตาทำไป
ใช่ อ่า อ่า
ผู้ชายน่ะหาทุกวันกินได้ทุกวันแต่จะหาที่ดีน่ะยากมากขอบอก
อ่า นี่ถ้าถ้าเกิดหนูสวยอย่างเขานะหนูหนูไม่ซีเลย
ได้แล้วอย่างหนูก็ได้แล้วจริงๆนะคะจริงๆถามว่ากูต้าหรือว่าผิวธรรมชาติเนี่ย
อ๋อ อันนี้ธรรมชาติยังไม่เคยกินเลยเลย
ลงโทษหรือเปล่าจ๊ะลงโทษนะแล้วก็บอกว่า
จริง เขาบอก คนอื่นเขามีศัลยกรรมอันนี้ไสยศาสตร์ค่ะคุณพี่ไสยศาสตร์
ใช่ไหมคะ เอาอยู่เหรอฮะไสยศาสตร์เนี่ย
เริ่มจะไม่อยู่แล้วฮะ
ดูพี่สิคะเนี่ยสายสิญจน์สองเส้นสามเส้นเนี่ยให้เขารู้ว่าฉันเป็นคนผูกสายสิญจน์ได้อ่ะคนต่อไปประมาณ
อ่า ค่ะ โอ้ อันนี้อันนี้ก็ จริงๆคนนี้คนนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคุณพี่ว่าเขาจะ จงใจเปิดหรือเปล่า
เออเปิดตรงไหน
เพราะว่าจริงๆเขาก็มีตำแหน่งเป็นซุปตาอยู่แล้วนะ
เออ
เป็นซุปตาแบบช่องช่องเยอะอะเยอะสีอะสีเยอะมาก
ช่องเยอะสีอ่ะใช่ไหมล่ะ
นางเป็นซุปตาอยู่แล้วแบบนางเซ็กซี่อะ
แต่อาจจะหายไปนานหรือเปล่าหรือว่าไงหรือยังอยู่
ก็ยังอยู่นะ
ยังอยู่ใช่ไหม
นะแล้วนางปรากฏตัวที่ไหนนางก็บึ้มบึ้มบึ้มอะจริงๆเขาอาจจะ ไม่ได้ตั้งใจหลุดมั้ง
เอาอย่างนี้จริงๆซุปซุปตานางเนี้ยนะคะไปที่ไหนคนก็บอกเลยกระฉ่อนเลยว่านางเซ็กซี่มากใช่ไหมคะนางออ่างเนี่ยนะคะนางเซ็กซี่มากเลยแล้วนางอย่างเราเนี่ยวันนี้ไปเห็นงานทีวีพูลซุปเปอร์สตาร์ปาร์ตี้
ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ อ่า
จริงๆขอยอมรับเลยว่าเซ็กซี่มากสวยมากสวยจริงๆและอย่าบอกว่าไม่ได้สัญญาก็มีสัญญาเล็กๆน้อยๆมีอยู่แต่จริงๆบอกว่าโครงร่างเธอสวยมากขอบอก
สวยมาก อ่า แต่ยอมยอมรับนางนะแบบ
ยอมรับ
ถ้าเป็นสินค้านะแบบนางขายได้หมดเลยอ่ะทุกจุดทุกจุดเลยอ่ะเลิศ
ถูกต้อง แต่จริงๆเราก็บอกว่าทุกคนพุ่งไปจุดเดียวทุกคนมองจุดเดียวว่าคนนี้คือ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 ซุปเปอร์ซุปตาแต่จริงๆแล้วถามจริงๆว่าในโลกของเราใบนี้ยังมีอีกหลายคนที่สวยกว่าและดีกว่าแล้วก็เด่นกว่าแต่ในฐานะที่เขาอยู่ตรงนี้เราต้องยกให้เขาถูกไหมล่ะแต่ถามจริงๆว่าพี่ว่าเขาไม่ได้เรียกเรตติ้งนะ
ค่ะ ค่ะซุปตา ใช่ ใช่ อืม
สำหรับนางเนี้ยไม่ได้เรียกเรตติ้งเลย
อาจจะอาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจแล้วแค่ไปเดินกับใคร
อืม
ก็โดนละ จริงๆนะถ้าเป็นเราอ่ะให้เดินจะตายให้เดินแก้ผ้าจะตายเขาก็ไม่เอา
เพราะคนนี้หนูเห็นนะต่อให้แบบต่อให้นางแต่งมิดชิดอ่ะนางก็เกิดอ่ะใช่ไหม
ใช่จริงๆด้วยเพราะว่ารูปร่างไง
ใช่
ถูกไหมเขาโครงเห็นไหมของเราเนี่ยขนาดเว้าแล้วเว้าอีกลึกแล้วลึกอีกก็ยังเฉยๆถูกไหมล่ะ
แต่คนอื่นนี่ไม่แน่ใจนะ คนอื่นหนูก็งงเหมือนกันนะเอ๊ะเขาเขาจะตั้งใจหรือเปล่า เพราะว่าเขามักจะเปิดตอนที่นางซาไง
ถูกถูกถูกเลยแล้วก็มีคนที่เป็นนางแบบเหมือนกัน
นางซาก็เปิดนิดนึง ค่ะ
มีคนหนึ่งที่เป็นนางแบบและที่บอกว่าเอ่อที่เวลาไปไหนมาไหนก็ชอบนุ่งสั้นๆบางๆเกี่ยวหน้านุดเกี่ยวนิดหน่อยอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็บอกว่า
อ่า อ่า
ช่างก็เถอะ เป็นการสมมุติถ้าสร้างกระแสไปแล้วมันมันจะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นนักลงนักร้องอ่ะที่แบบว่าออกมาคันนู่นคันนี่คันนั่น
ค่ะ อ่าดูแต่คนนี้นางร้องเพลงเพราะนะ นางเสียงนาง
สื่อนั่นแหละสื่อเธอไปเกี่ยวให้เธอดังเอง
นางคนเนี้ย
ถ้าสื่อโจมตีแล้วก็ปล่อยไปนะนางก็ไม่เกิดถูกไหมเออเพราะฉะนั้นว่าแบงค์อยากจะดังแบงค์ก็เอาสิคะ
ถูกถูก
แบงค์ก็เอาเลยแบงค์ก็ให้สื่อด่าเลยสิคะด่าเลย
อืม เอายังไงดีอะถ้าเกิดถ้าเกิดหนู
อีแบงค์อ้วนไป
ถ้าเกิดหนูจะเปิดมั่งเนี่ยใครเขาจะดูไหมคะเนี่ย
แบงค์ก็เอาละเอาเอาคราบจริงออกมาเปิด
ว้าย
เอาเอาคราบจริงออกมาเปิดเดี๋ยวเกิดมากอย่างนี้จริงๆนะ
ว้าย แต่จะว่าไปก็ไม่ค่อยมีใครรู้นะว่าเจนนิเฟอร์แบงก์อะคาบจริงเป็นยังไง
พี่รู้
<laughs>
พี่รู้พี่รู้พี่รู้จริงๆเพราะเราคบตั้งแต่ตอนแบงค์ยังยังอยู่ในคราบจริงอยู่ถูกไหมคะเออ
อ่า ชะนีขำมาดูสิ
เออไม่เป็นไรหรอกเขาเขาเป็นเขาอย่างนี้ถูกไหมคะเพราะอย่างนางเนี่ยนะอยู่จะบอกตรงว่านางอยู่ในในร่างนี้ได้ก็ดีเท่าไหร่แล้วแต่จริงๆดูสวดดูทรงนางแล้วนะ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฆ่าตัวตายซะดีกว่า นะบอกให้รู้เลย
<laughs> น่าจะมีกล้องแพนไปเห็นนางนิดนึงนะอะไรเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าจริงๆจริงๆถ้าให้นางมานั่งอยู่ตรงนี้เราก็ดับนะ
นางคุมเอง อ๋อ
เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมคะ
อ้าวเธอไม่เห็นนางจามเทวีเหรอเกิดอยู่ในร่างคางคกอ่ะ
โอ๊ยตายแล้ว
เข้าใจไหมไม่ได้เลยเราต้องปล่อยนางไว้อย่างนั้น
เออแต่ที่แน่ๆนะฟังเราเมาส์สองคนมันไม่มันพอนะคะ
เออใช่
ท่านผู้ชมทางบ้านถ้าอยากจะเมาส์กับเรานะคะ โทรมาที่ ศูนย์ สอง เก้า แปด สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่
และ
และก็ ศูนย์ สอง เก้า แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ค่ะ
รู้ไหมว่า YouTube เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ออกไป
เป็นไงคะ
คนดูกระหน่ำมากเลยแล้วเราก็เลยบอกว่าจริงๆนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าดู
Summer Sale
YouTube แล้วเนี่ยเข้าไปใน YouTube แล้วพิมพ์ว่ารายการผู้ฉิงเถียงผู้ฉิงมันก็จะปึ้งออกมาเลยนะคะไม่ต้องจุดธูปก่อนขอรายการนะคะท่านผู้ชมค่ะดูได้ตามสบายแล้วไม่มีการเรียกเก็บย้อนหลังนะคะ
ใช่ <laughs> อ่า
โทรเข้ามาด่ามาจิกได้เลยว่าอีนี่เป็นอย่างนั้นอีนี่เป็นอย่างนี้ชอบให้คนนู้นมาชอบให้คนนี้มาอยากให้พูดถึงเรื่องไหนเรื่องไหนบอกมาเลยค่ะท่านผู้ชม
อ้อ อ้อ ค่ะ แต่อย่าด่าเราเลยนะเราสงสารเราเถอะ
ไม่เป็นไรพี่บอกตรงว่า
นะ ค่ะ
อย่างสมมติเพลงพี่ที่ออกไปเนี่ยนะเพลงพี่ที่ออกไปแอลอัลบั้มกระจกวิเศษอะนะ
อ่า ค่ะ
ไปเกิดที่ไหนรู้ไหมคะภาคอีสาน
ที่ไหนคะ อ๋อเลิศ
แล้วคนอื่นก็ฟ้องนู่นฟ้องนี่ดิฉันอุ๊ยขอบคุณมากเลยที่เอาเพลงฉันไปไลฟ์ก๊อปปี้ขายเพราะเรารู้ว่าเขาชอบไง
<laughs> อ่าอ่า
จริงๆไม่ได้ชอบเพลงหรอก
อ่า
ในนั้นฉันแต่งโป๊เกือบเปลือยชึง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 เขาคง
<laughs> เปิดเหมือนกันเปิดเหมือนกัน
ถูกค่ะ เขาก็อาจจะดูอย่างนั้นแล้วก็บอกว่าสรีสะโลกของอีนางเนี่ยมันอุ้ยชะนีก็อายเนาะอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ได้เรตติ้งนิดนึงช่างมันเถอะอย่างน้อยเขาก็รู้จักจิ๋มซาร่าถูกไหมเออูเอาอย่างนี้เรามาบอกกันว่าทำไมดาราต้องเปิดนู่นเปิดนี่เปิดนั่นเปิดไปเพื่ออะไรเปิดให้ผู้ชายหลง
ถ กใช่ใช่ อืม น่า
แล้วถ้าผู้ชายอ่ะเกิดที่ว่าเกิดหลงขึ้นมาแล้วไม่มีปัญญาทำยังไง
เอาไงดีล่ะ
เห็นแล้วแบบเอออะอ๋อ
กระทันหันใช่ไหม
อ๋อ
หนูมีตัวช่วย
มันไม่ได้ ยังไงดีล่ะ
นี่ไงคะ ตัวช่วยแอคคาร่า
แอคคาร่า แอคคาร่าตัวนี้เลย
แอคคาร่านี่สำหรับผู้ชายโดยเฉพาะเลยค่ะ
โดยสมมติว่าถ้าคุณเห็นถ้าคุณเห็นอย่างดิฉันเนี่ยคุณอยากจะอ้วกนะฮะคุณก็อ้วกไปเลยแต่ถ้าเห็นชะนีแล้วคุณอยากจะฟูฟ่องแล้วคุณไม่มีปัญญามีวิธีหนึ่งถ้าไม่พึ่งแอคคาร่าทำไงรู้ไหมคะ
อ่า อ่า ใช่ ค่ะ
ถอดออกมาเอาเชือกผูกปลายแล้วโหนคือแล้วเกี่ยวเอา
โอ้ไม่ไหวค่ะ
นะคะ
แล้วนี่อันนี้อันนี้ที่หนูอ่านอ่านเลยอ่า
อ่านโบชัวเขาสรรพคุณค่ะ
สรรพคุณของเขาเนี่ยโบชัวเนี่ย
ค่ะ
ลดนะคุณพี่เพราะว่า
มีอะไรผสมบ้าง
ไม่มีส่วนผสมของสารเคมีเลย
จริงเนาะ
นี่สมุนไพรล้วนๆสมุนไพรทั้งนั้นเลยเพราะนั้น
อ่ะ
ไม่เป็นอันตรายมีโสม
บรรยายมา ค่ะ
นะคะเขากวางอ่อน
เออเอาอ่อนๆเลย
นะคะ อ่ามีผลซีซันตรา
ค่ะ
นะคะมีลำไยอบแห้ง
ว้ายน่ากิน
อ๋อเกากี้ก็มี
เกากี้ค่ะ
นะคะเอพิมิเดียม
ค่ะ
นะคะในสมุนไพรทั้งนั้นอย่าให้แปล
อย่าให้แปลอย่าให้แปลอย่าให้แปล อ่ะแล้วอีกมีอะไรอีกไหมคะ
นะคะ แล้วถ้าเกิดพวกเรากินจะเป็นยังไงคะเนี่ย
พวกเรากินเหรอคะจริงๆว่าถ้าสมมุติว่าคนที่แบบว่ามีหน้าอกหน้าใจหรือยังเป็นเกย์คิงอยู่นะคะก็ควรจะกินนะแต่สมมติว่าดิฉันเนี่ยกินก็ไม่มีประโยชน์ค่ะกินขึ้นมาแล้วฟูแล้วไม่ได้ลงที่ไหนนะคะ
อ่า อ่า แต่ ถ้าเกิดแบบเกย์คิงแต่งหญิงแต่ไม่แสดงออกก็ยังได้ยังกินได้นะคะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่เอ๊ะใครเนาะเราไม่รู้
อ่า ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะ
<laughs> แล้วก็เลยบอกว่า
แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่บำรุงในเรื่องนั้นอย่างเดียวนะพี่จิ๋มในเรื่องของตับไตต่อมไร้ท่อแล้วก็สร้างความสมดุลในเรื่องของของเหลวในระบบของร่างกาย
ถูก เอ๊ะจริงๆเธอเป็นพยาบาลหรือหมอยะ
ว่าหนูก็นะ <laughs> นิดนึงนิดนึง
จริงๆใช่จริงๆมันมันมีอย่างนั้นจริงๆว่าไม่ใช่กินเพื่อบำรุงทางเพศอย่างเดียวมันเป็นการบำรุงร่างกายบำรุง่ตับบำรุงไตเราให้ตับไตทำงานเลือดมันก็จะไปหล่อเลี้ยงตรงส่วนนั้นด้วยเลี้ยงสมองด้วยกำลังจะเป็นอัลไซเมอร์ก็ลุกขึ้นมาดีได้เธออย่าลืมนะว่าผู้ชายแก่ๆเนี่ยบางคนผู้หญิงบางคนชะนีบางคนบอกอุ้ยชอบผู้ชายแก่
ค่ะ ใช ถูก ถูก ใช่ อ่า
เรื่องอะไรอ่ะเขาอาจจะเห็นว่าผู้ชายแก่นะอาจจะไร้อารมณ์แล้วหรือว่าทำอะไรอย่าลืมนะคะผู้ชายแก่มันขี้ลืมก็จริงแต่บางทีมันลืมไปแล้วว่าปั๊มปั๊มปั๊มเราไปแล้วเนี่ยมันบอกว่าเฮ้ยยังไม่ได้ปั๊มปั๊มเลยขออีกที
ค่ะ อ่า แล้วข้อสำคัญอ่ะไอ้เนี่ยตัวเนี้ยผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยลดตรงที่ว่า บางตัวเนี่ยคนเป็นอย่างนี้ห้ามกินคนอย่างนั้นห้ามกินแต่อันนี้ไม่นะคะคุณพี่
กินได้สารพัด
คนที่เป็นเบาหวานก็ทานได้
ค่ะ
ไม่เป็นอันตรายกับดวงตาเลิศ
ค่ะผู้หญิงสตรีมีครรภ์ก็ควรจะต้องถามคุณหมอก่อนปรึกษาแพทย์ก่อนใช่ไหมคะแต่ว่าเด็กๆจะอย่าทานนะ
อ่า ค่ะ
เธออย่านึกว่าเด็กบางคนที่ว่ายังจะมีพลังทางเพศอยู่นะบางคนเล่นเกมเล่นมากเกินไปจนสมองฝ่อจนอวัยวะเพศไม่ทำงานควรจะทานตัวนี้ได้แต่ขอปรึกษาแพทย์ก่อน
อ่า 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 ค่ะ ใช่
จริงๆแล้วเขาไม่ห้ามหรอกแต่เราบอกให้ท่านผู้ชมรู้ว่าความที่คุณจะมีสุขภาพที่ดีควรปรึกษาแพทย์ก่อนถูกไหม
ค่ะ
แต่นี้ว่าหลังจากที่ทานตรงนี้แล้วเนี่ยควรจะทานก่อนเวลาหนึ่งชั่วโมงที่จะปั๊มปั๊มดื่มน้ำหนึ่งชั่วโมงบางคนบอกว่าอุ้ยตายทานก็ไปหนึ่งชั่วโมงอ่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงก็ฝ่อหมดแล้วอ่ะ
อ่าทำไงล่ะ
เราไม่ได้ให้ทำอย่างนั้นสมมุติถ้าคุณจะไปหาคู่คุณคุณก็ให้คู่คุณทางนู้นก็ทานด้วยทางนี้ก็ทานด้วยหนึ่งชั่วโมงก็มา
ค่ะ เออ
featuring ดึงดังดึงดังกัน
อ่า ฮัลโหลตัวเองอีกหนึ่งชั่วโมงจะถึงบ้านแล้วนะกินหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่แล้วเกิดแล้วเกิดรถไปชนกันกลางทาง
อ่า
หนึ่งชั่วโมงไม่ถึงอีผู้หญิงก็ลงมากับยามถ้าเสร็จสรรพเรียบร้อย
<laughs> อ่า แล้วก็อันนี้สรรพคุณไม่ใช่เฉพาะผู้ชายอย่างเดียว
ค่ะ
ผู้หญิงก็เป็นการบำรุงร่างกายให้แข็งแรงสดชื่นกระปรี้กระเปร่าได้ด้วย
ถูกต้องได้ค่ะเพราะฉะนั้นว่าท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะโทรเข้ามาสั่งสินค้าได้เลยที่ศูนย์แปดหนึ่ง
ใช่ ค่ะหกสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามสามเบอร์จำง่าย
ถูกต้องค่ะ
หกสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามสามนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งหกสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามสามนะคะจริงๆของเราราคาขายวันนี้เท่าไหร่รู้ไหมปกติอยู่ในราคา
ถูกค่ะ เท่าไหร่คะ
สองพันเก้าร้อยแปดสิบแต่วันนี้ขายแค่
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
โอ้เลิศ
กล่องหนึ่งเนี่ยมียี่มีมีสิบแพ็คแพ็คหนึ่งเนี่ยมีสองเม็ดเพราะฉะนั้นคุณจะเอาแพ็คไปไหนมาไหนก็ได้ถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้สะดวกพกพาด้วย
สะดวกพกพา
คือเราไม่ต้องยกไปทั้งกล่องเลยใช่ไหม
ซ่อนเร้นได้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องซ่อนเร้นแอบซ่อนไปก็ได้ถ้าเกิดบางคนเห็นว่าแอคคารานี่คืออะไรแอคคาราคืออะไรบางคนอาจจะรู้ก็ใช่ไหมก็อาจจะอายก็นิดนึงแต่จริงไม่ต้องอายมันเป็นยาบำรุงร่างกายถูกไหมคะเราไม่ได้มุ่งเน้นไปทางนั้นถูกไหม่ฮะสมมติเวลาเกิดคุณมีอารมณ์ขึ้นมาเงี้ยคุณหาที่ลงไม่ได้เทพเจ้าทั้งห้าก็ยังอยู่กับคุณถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคุณก็ช่วยได้ทำอะไรได้เหมือนกันถูกไหมคะไม่ใช่ว่าเทพเจ้าทั้งห้าเขาไปก็ยังอ่อนเป็นงูหมดฤทธิ์อยู่เหมือนกันไม่ได้เหมือนกัน
เลิศ อ่า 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 ใช่ ใช อ่า <laughs> อ๋อ อ่า ผู้ชายคนนี้กิ๊บเก๋มีภรรยาห้าคน
ถูกต้องแล้วคุณรู้ไหมคะว่าจากไอ้ที่เป็นงูเขียวเป็นหนอนข้าวโพดเนี่ยมันจะกลายเป็นอนาคอนด้าผงาดขึ้นมาทันที
นะฮะ อ่า นะ โอ้
คุณไหมคะโดยที่ไม่ต้องไปปั๊มปั๊มไอ้ที่บีบนมบีบลมใส่อะไรเงี้ยไม่ต้อง
แล้วถ้าอย่างสมมติอย่างเราที่ยังมีพร้อมยังมีครบอย่างเงี้ย
แช่คาร่าอย่างเดียว ค่ะ
ก็ได้เหมือนกัน
ครบคืออะไร อะไรครบคืออะไรแยก
มีครบมีร่างกายทุกอย่างครบ
อ๋ออยู่อยู่ในนัยยะหนึ่งใช่ไหมคะอันนั้นก็ได้เหมือนกันแต่สำหรับสำหรับพี่จิ๋มแต่สำหรับพี่จิ๋มแบบว่าเป็นผู้หญิงแล้วอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ ได้เหมือนกัน อ่า
ถ้ามันหมดตรงนั้นจริงๆแล้วเหมือนผู้หญิงวัยทองขึ้นมาแล้วเนี่ย
อ่า อ่า
ดิฉันก็ต้องคว้าอันนี้ขึ้นมาเหมือนกันต้องมาทานได้เหมือนกัน
บำรุงสุขภาพ
แต่ขอร้องว่าให้ดิฉันกินไปแล้วให้มาทันเวลานะจ๊ะถ้ามาไม่ทันเวลาก็ยามเยิมลำบากไปนะคะดิฉันก็ไม่ปล่อยเวลาให้มันว่างเปล่านะคะเพราะดิฉันชอบทำบุญสุนทานดิฉันชอบทำสังฆทานได้เหมือนกันค่ะ
<laughs> อ่า พอ อย่างน้อยคุณสามีขาพอบอกภรรยาทานปุ๊บเนี่ยคุณต้องจับเวลาเลยนะคะ
ค่ะหนึ่งชั่วโมงตรงเป๊ะมาเลทห้านาทีปั๊มกับแม่คนอื่นไปเลยค่ะไม่ได้เลยไม่ปล่อยเวลาให้ร่างเหลืออ้าวเบอร์สั่งซื้ออีกเบอร์หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
อ่า ค่ะ หกสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามสามค่ะ
นะคะหกสามศูนย์แปดหนึ่งหกสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามสามหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะโทรเข้ามาหลังไมค์
ค่ะ ค่ะ
และถ้าท่านผู้ชมไม่ได้โทรเข้ามาคุยในรายการนี้นะคะก็บอกว่าเรามาพบกับผู้ฉิงเถียงผู้ฉิงได้ในทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์บ่ายโมงค่ะ
เวลาบ่ายโมงนะคะถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะของเราเราอาจจะมีผู้ฉิงอย่างนี้มานั่งผู้ฉิงอย่างนี้มานั่งถกปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องแต่ละวีคว่าเราจะมีอะไรที่จะให้ผู้ชมอยากจะรู้อยากจะเล่าเรื่องและคุณผู้ชมก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยใน
ถึงบ่ายโมงครึ่ง ค่ะ ถูก
YouTube ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ว่าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรบ้างสิทธิของพวกคุณสิทธิของสามีคุณสิทธิของการที่ความเป็นอยู่ยังไงสิทธิของผู้ฉิงอย่างนี้ควรจะมีอะไรบ้างผู้ฉิงอย่างนี้ควรจะเป็นคิงหรือเป็นควีนผู้ฉิงอย่างนี้ควรจะอยู่ในร่างไหนถูกไหมคะเราก็พูดกันได้
ค่ะ ใช่ <laughs> เออสงสัยถ้าทายถูกต้องมีมอบรางวัลอะไรอย่างนี้นะ
รางวัลดีไหมเรามีว่ารางวัลดีไหมเราเอาอัคราไปสักหนึ่งกล่องดีไหม
<laughs> ต้องลองนะต้องลองมี อ่ะนะต้องลอง
อ่ะวันหลังอาทิตย์หน้าเรามาบอกกันเราจะมีเกมให้เล่นกันถูกไหมคะว่าในร่างนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเรามาให้เล่นกันอาทิตย์หน้าจะมาไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ อ่า ถ้าถอดถ้าถอดร่างจะเป็นยังไง
อาทิตย์หน้าน่าจะมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็จะมีคนอื่นมานะคะเพราะของพวกเราในจุดธูปเรียกกันได้หมด
โอ้เสียดาย ค่ะ ใช่
นะฮะเรามาถึงกันหมดและอย่างที่บอกว่าท่านผู้ชมค่ะแอคคาร่าเนี่ยช่วยคุณได้จริงๆนะฮะไม่ได้เมาไม่ได้มอยไม่ได้บอกว่าไอ้อย่างที่จะบอกว่ามันช่วยไม่ได้แล้วมาแกล้งเสแสร้งขายเนี่ยพวกเราเป็นมนุษย์ Google คลิกก็ไปเจนนิเฟอร์แบงค์ Google ก็เจอแล้วคลิกก็ไปจิ๋มซาร่าก็เจอแล้วโกหกหลอกลวงไม่ได้
ค่ะ ใช่ ค่ะ ไม่ได้แล้วพูดความจริง
เพราะเราเป็นสาวประเภทสอง
ดูแววตาก็รู้ใส่ซื่อขนาดไหน
ถูกต้องค่ะใส่ซึ่งอย่ากระพริบตานะฮะถ้ากระพริบตาคนจะรู้ว่าหลอกลวงนะแล้วจะนี่ว่าค่ะ
นะคะ <laughs> ค่ะแต่ ถ้าเกิดสมมติว่าอยากอยากชมเราย้อนหลังก็ไปชมใน YouTube
YouTube ได้เลยนะคะ
นะไปคอมเมนต์ได้แต่ถ้าไม่อยากคอมเมนต์ใน
ค่ะ
YouTube
ค่ะโทรเข้ามาในรายการ
เมาส์มอยมาเลยศูนย์
ค่ะ
สอง เก้า แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ถึงห้าค่ะ
ถึงรายการนี้จะจบไปแล้วก็โทรเข้ามาเบอร์นี้ได้แล้วก็บอกฝากได้เลยนะคะว่าอาทิตย์หน้าอยากให้คุยถึงเรื่องนู้นอาทิตย์หน้าอยากให้คุยถึงเรื่องนี้แล้วก็ชมเราด้วยว่าเราแต่งตัวยังไงอยากให้แต่งตัวแบบไหนเซ็กซี่มากกว่านี้หรือออกให้หรูเลิศอลังการหรือออกคาบาเร่
ได้เพราะเรา ค่ะ ได้ อ่า แต่อย่าให้เราเปิดนะคะอย่าให้เราเปิดบ้างไม่เอานะ
บอกมาได้ จริงๆถ้าโทรทัศน์มีกลิ่นได้ก็จะดีนะเพราะวันนี้ของดิฉันกลิ่นวานิลานะฮะ
<laughs> โอ้ย
ค่ะของพี่เจ็ดวันเจ็ดกลิ่นค่ะ
โอ้หนูดันหนูดันหยิบกลิ่นผิดมาสิ
ขอบอก กลิ่นอะไรคะ
อ่าดันกลิ่นข้าวคั่วมา
โสมเกาหลี เออแล้วก็บอกว่าท่านผู้ชมคะติดตามเรานะคะ ผู้ฉิงของเราได้ และจริง ๆ พวกเรามีงานทั่วประเทศไปที่ไหนก็ติดตามกันได้อย่างน้องแบงค์นี่จะมีงานของอะไรนะโตโยต้า
ค่ะ เข้ามาทักทาย ค่ะ ใช่
ที่ไหนก่อนจังหวัดแรก
เอ่อโอ้หนูก็ลืมไปแล้วสิที่ไหน
ไม่เป็นไรโตโยต้าแล้วกันนะคะเนาะโตโยต้าแล้วกันเนาะแล้วก็ไปเจอกันที่ต่างจังหวัดได้พวกเราจะมีงานตลอดนะคะ
นะ เดี๋ยวก็เดิน ค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้จริงๆ
เริ่มเวียนหัวแล้วหมุนหมุนละ
ไม่อยากไปเลยจากรายการเราสนุกเนาะบอกท่านผู้ชมบอกว่าโปรดิวเซอร์ขอเวลาหนึ่งชั่วโมงสิอะไรจะมาประกาศให้รีบไปของเราเนี่ยผู้ฉิงเถียงผู้ฉิงมาพบกับท่านผู้ชมอีกได้ในวันเสาร์หน้า
อ๋อ อ๋อ ค่ะบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งโดยประมาณค่ะ
ช่องเซ็นทรัลชาแนลของเรานะคะก่อนจากไปขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพที่ดี
ค่ะถูกค่ะ
ถ้าไม่ดีต้องพึ่งแอคคาร่านะคะ
ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สาม ค่ะ
ค่ะแล้วก็โทรสั่งซื้อเข้ามาที่ช่องเซ็นทรัลชาแนลของเรานะคะเราจะพบกับท่านผู้ชมอีกทีในวันเสาร์หน้าก่อนจะจากไปขอท่านผู้ชมมีโชคดีร่ำรวยเฮงๆนะคะเอ่อความที่เป็นโรคลาภัยภัยแล้วจากขอให้หายไปจากท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูรายการผู้ฉิงเถียงผู้ฉิงแล้วมีแต่ความสุขรายการผู้ฉิงเถียงผู้ฉิงค่ะพบกันใหม่อาทิตย์หน้าวันวันเสาร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ผู้ชิงเถียงผู้ฉิงค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นไหม